พี่ลูกหิน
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 พี่ลูกหิน พี่ลูกหิน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับรายการ Go What News ถามค่ะ คุณพี่ ชื่อลูกหินค่ะ
ชื่อดวงรัตน์ครับ
ดวงรัตน์อุดมกิติ
ดวงรัตน์อุดมกิติค่ะ
พี่ลูกหินชื่อดวงรัตน์
ดวงรัตน์ค่ะ
ดวงรัตน์อุดมกิติครับ
ดวงรัตน์อุดมกิติค่ะ
นบท10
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 นบท10ครับ
นบท10ค่ะ
นบท10
นบท10
นักบริหารงานทั่วไปค่ะ10
รู้จักมานานมากตั้งแต่สมัยพี่ลูกหินอยู่หน้าห้องนาย
รู้จักกันมาน่าจะไม่ต่ำกว่า20กว่าปีแล้วครับ
ก็รู้จักมากกว่า10ปี
รู้จักตั้งแต่อยู่กบลแล้วครับ
โอ้รู้กันนานแล้วตั้งแต่มันจะเป็นเลขาเขตเพชรจิตเทียนไพฑูรย์
รู้จักแกมาประมาณปีกว่าครับ
ก็รู้จักตอนพี่ลูกหินย้ายมาที่กองนี่แหละครับ
4-5 ปีที่เห็นนะแต่ว่าไม่ได้แบบรู้จักแบบเป็นจริงเป็นจังอย่างเงี้ยครับ
รู้จักตอนเข้างานมาตอนแรกค่ะตอนปี59ค่ะ
รู้จักตั้งแต่พี่ลูกหินอยู่กบลค่ะไม่จริงๆตั้งแต่ก่อนเข้าไฟฟ้าอีก
ก่อนหน้านี้ หน้าห้องเขต
เรียบร้อยโครดพูดเพราะเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นกิริยามารยาทต่างๆอันนี้ต้องยกให้เลยเหมือนกุลสตรีสมัยก่อนที่เรียบร้อยมากๆอ่ะ
ก็เป็นคนที่มีจิตใจที่ให้บริการแล้วก็คอยดูแลน้องๆพี่ๆแล้วก็ผู้บริหารทุกท่านครับ
จะดีมาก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 จะดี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 ค่ะ
พูดเพราะหน้าเด็ก
ความใจดีครับ รู้สึกมีออร่าของความใจดีอยู่
ใจดีครับ
ใจดีแต่บางครั้งก็เหมือนแอบดุนิดๆ
เป็นรักน้องมากเลยครับ
น่ารักมากครับเป็นพี่สาวที่ใจดีมากทำน้ำพันอร่อยมากครับ
ถ้าเวลาน้องๆมีปัญหาพี่ลูกหินก็จะคอย support และสามารถ support เราได้ทุกเรื่องอะค่ะ
ขี้เกรงใจเรื่องอะไรเงี้ยพี่เขาจะเกรงใจคนนู้นคนนี้ไปทุกอย่างเลย
พี่ลูกหินจะเหมือนจะไม่ค่อยชอบอยู่คนเดียวตอนกลางวันจะต้องมีคนนั่งอยู่เป็นเพื่อนด้วย
ขี้กลัวครับกลัวผี อยู่คนเดียวไม่ได้ครับ
พี่ลูกหินชอบกลัวผี ใช่เพราะว่าเคยเปิดประตูมาแล้วก็พี่ลูกหินกรี๊ด
นึกถึงน้ำพันครับกินบ่อย
น้ำพันเลยครับ
น้ำพัน
น้ำพัน
น้ำพันครับ
น้ำพัน น้ำพันอร่อยมาก
ถึงน้ำพัน
น้ำพันค่ะ
น้ำพันกับนักร้องค่ะ
ถึงน้ำพันอยู่แล้วสิครับ
ชอบเอา น้ำพันมาแจก
ข้าวฟรีค่ะ ที่ครัวปอง
ต้องลูกแกเลยครับ น้องเฟิร์สน้องเฟิร์สใช่เล่นเกมด้วยกันบ่อย
น่ารักเสียงดีนะครับก็เป็นนักร้องของประจำกบก.1ด้วย
นึกถึงความน่ารักแล้วกันนะครับความน่ารักความสดใสแล้วก็เพลงนะครับที่เพราะนะครับเวลาได้ฟังพี่ลูกหินร้องเพลง
นึกถึงแม่ครับ เหมือนแม่ผมเลย <laughs> เพราะใจดี
นึกถึงคุณยายครับก็ตอนเด็กๆยายผมเลี้ยงมาครับเวลาอยู่กับพี่ลูกหินก็รู้สึกว่าแกดูแลเหมือนคุณยายอะไรเงี้ยครับ
พี่ลูกหินจะเกษียณแล้วแต่ก็ยังดูยังสาวยังสดใสอยู่อะหน้าอายุเหมือนคนที่ยังไม่ถึง60อยากให้พี่ลูกหินมีสุขภาพแข็งแรงแบบนี้เรื่อยไปมีความสุขนะครับจากการใช้ชีวิตหลังเกษียณนะครับมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับน้องๆลูกๆหลานๆก็รักใคร่กลมเกลียวนะครับขออวยพรให้พี่ลูกหินมีความสุข มากๆนะครับ
ก่อนที่พี่ลูกหินจะมี ชีวิตที่เป็นอิสระนะครับ จะไม่ได้อยู่กับ PA แล้วนะครับก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ รักษาความสวยเป็นอมตะอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
ให้พี่ลูกหินนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีความสุขนะครับ แล้วก็มีโอกาสก็สามารถแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมน้องๆได้ตลอดเวลานะครับ
แล้วก็ขอให้เจ๊ลูกหินประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังอะไรก็ให้สมความปรารถนานะครับในบั้นปลายของ การเกษียณอายุนะครับ
ก็ขอให้พี่ลูกหินมีความสุข หลังเกษียณ ค่ะมีครอบครัวที่อบอุ่น
ก็อยากให้พี่ประสบความสำเร็จกับชีวิตสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับดูแลรักษาตัวเองไปได้ตลอด หลังจากเกษียณไปครับ
ก็ต้องยินดีกับพี่ลูกหินนะครับที่ก็เดินทางมาถึงเส้นชัยนะครับต่อไปก็จะได้พักผ่อนได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับไม่ต้อง เร่งรีบไม่ต้องตื่นแต่เช้าไม่ต้องคอยส่งงานตอนดึกอะไรประมาณนี้ครับก็ขอให้มีความสุขตลอดไปครับผม
ว่าไงก็ขอให้พี่สาวเนี่ยได้หยุดพักแล้วก็พักผ่อนให้มีความสุขนะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิตหลังเกษียณนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับส่วนน้องๆก็คงยังคิดถึงพี่อยู่เหมือนเดิมครับคิดถึงตลอดครับว่างๆก็แวะมาเยี่ยมเยียนได้นะครับ
ขอให้พี่ลูกหินนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะคะ
ขอให้มีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณแล้วกันนะครับ
ขอให้พี่ลูกหินมีความสุขนะครับหลัง อายุการเกษียณการทำงานนะครับ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ถ้าว่างๆก็แวะมาที่การไฟฟ้าเขตได้นะครับ น้องๆ รอต้อนรับอยู่เสมอครับผม
อายุนะครับก็ขอให้พี่ลูกหินนะครับ ประสบ ความสำเร็จนะครับ แล้วก็ถือว่าผ่านช่วงเวลาหนึ่งที่ทำงานอยู่กับไฟฟ้ามาแล้วนะครับ มีความสุขนะครับอยู่บ้านนะครับ อาจจะหากิจกรรมทำเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อย่าลืมน้ำพันให้น้องๆแล้วกันนะครับ
ขอให้พี่ลูกหินมีสุขภาพแข็งแรง เป็นที่รักของน้องๆนะครับ
ก็ขอให้พี่ลูกหินนะครับ ได้เกษียณออกไปแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในการใช้ชีวิตหลังเกษียณไม่ว่าพี่ลูกหินต้องการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้ประสบความสำเร็จครับผมขอบคุณครับ
ขอให้พี่ลูกหินนะครับรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ มีเงินมีทองใช้ตลอดไปนะครับครับผม
ขอให้พี่ลูกหินสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ
มีสุขภาพแข็งแรงก็สวยวันสวยคืนนะครับ เป็นที่รักของน้องๆนะครับตลอดไป
ขอพี่หินสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะ
ขอให้พี่ลูกหินมีความสุขมากๆครับ
ขอให้พี่ลูกหินนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ร่ำรวยเงินทองนะครับ สุขกายสุขใจนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้นะครับ
ขอให้มีความสุขนะครับได้พักผ่อนแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่อยากทำขอบคุณที่ความใจดีที่มีให้ผมมาครับ ขอบคุณมากครับ
ขอให้พี่ลูกหินสุขภาพแข็งแรงนะครับมีอายุยืนยืนยาวไปขึ้นไปนะครับมีความสุขในวาระการเกษียณครับ
ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงครับ ใช้ชีวิตไปนานๆ มีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณครับ
ขอให้พี่ลูกหินนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ นอกจากจะเป็นห่วงคนอื่นแล้วนะคะ ให้พี่ลูกหินห่วงใยตัวเองเยอะๆนะคะ ก็ขอให้พี่ลูกหินมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวยวันสวยคืน แล้วก็รวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
ต่อไปก็อยากให้พี่ลูกหินดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ เลิกขี้กลัวแล้วกันนะคะ พี่กึ่งที่ชอบขี้กลัวนะคะ ก็นิ่งๆนะคะ ให้เลิกขี้กลัวได้แล้วนะคะ
ก็คืออยากให้พี่ลูกหินเนี่ย ดูแลตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ กลับมาหาน้องๆบ้างนะคะ หรืออาจจะ เป็นออเดอร์น้ำพันมาขายที่ไฟฟ้าก็ได้นะคะ
ให้พี่แกมีความสุขครับหลังเกษียณใช้ชีวิตมีความสุข
ก็ขอให้น้าลูกหินนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับที่สิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนานะครับผมให้มีความสุขหลังเกษียณมากๆนะครับ
ขอให้พี่ลูกหินมีความสุข ในวัยเกษียณนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ รวยๆครับ
ขอให้พี่ลูกหินมีความสุขไม่เจ็บไม่ป่วย
ให้พี่ลูกหินนะครับในชีวิตหลังเกษียณนะครับ มีแต่ความสุขนะครับ ปลอดไร้โรคไร้ภัยนะครับ
ขอให้พี่ลูกหินโชคดีนะครับ แล้วก็ขอมีสุขภาพแข็งแรงครับ
ขอให้พี่หินนะครับเกษียณยังมีความสุขนะครับ ก็ เที่ยวให้สนุกทำบุญ แล้วก็ว่างๆก็มาเยี่ยมน้องๆบ้างนะครับ เอาน้ำพันมาฝากด้วยนะครับ
ได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมี
เรียบร้อยมาก
สวยร้องเพลงเพราะแล้วก็ใจดีครับ
น่ารักน่ารักและก็น่ารักครับผม
รักคิดถึงเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ
สวยจุงเบย สวยสปอร์ตค่ะ
อร่อยมากครับ ข้าวที่พาไปกินอร่อยมาก
รักจุงเบยนะฮะ
น่ารักที่สุด
น้ำพันอร่อย
สปอร์ตใจดี มีน้ำพันให้ค่ะ
รักพี่ลูกหินค่ะ
โชคดีครับ
เนี่ยมันยากตรงนี้แหละ
ยิ่งรักเธอหมดใจ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งเจอเอาไหมครับ
ตายแล้วกู
พี่ลูกหินเหรอคะ ดวงจิตค่ะ
ไปที่คำถามต่อไปเลยค่ะ ไม่มีการ
ไม่เอาแกไม่เอา
ไม่ค่ะ
เอาใหม่สิเอาใหม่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  take ใหม่ take ใหม่หนึ่งหนึ่งสองสามดวงรัตค่ะ <laughs> โดนแกล้ง บ๊ายบาย ไปแล้วเหรอคะไปแล้วเหรอคะ
ไปครับไปลูกหิน
นี่มองนี่นี่สวัสดีครับ
ไปครับ ไปลูกหิน